สวัสดีค่ะ นุ้ยนะคะ ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันเลยนะคะ MG5 รุ่น D พัดนะคะ คันนี้มีซันรูฟนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลย เดี๋ยวเรามาชมคันที่ 2 ต่อเลยนะคะ ว่ารุ่น C คันนี้ต่างกันยังไงไปชมกันเลยค่ะ